ก็เป็นแบบนี้ตลอดนั่นแหละ ก็ไม่ควรคาดหวังอะไรกับก้าวแหละนะ ใครกันนะรุ่นพี่ที่คณะเหรอ
พี่มิว บังเอิญจังเลยที่ได้มาเจอกันที่นี่อ่ะ พี่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม แค่แป๊บเดียวสัญญานะ นะเก้า พี่ขอนะ
พี่นี่น่ารำคาญจริงๆเลย เหมือนสองคนนั้นเคยสนิทกันมาก่อนแล้วก็ทะเลาะกัน เป็นเพื่อนสนิทงั้นเหรอ
แล้วเขาก็เริ่มทำตัวน่ารำคาญมาพักหนึ่งแล้วด้วย ไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องเลิกกันอยู่ดีนี่
หรือว่าจะเป็นแฟนเก่ากันนะ ที่เลิกไปคราวนั้น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอยู่ดี แอบขโมยน้ำกินดีกว่า หวานนำแต่ขมตาม
ไปกันเถอะค่ะน้องกี้ เอ๊ะ คุยกันเสร็จแล้วเหรอคะ อ๋อ ทำไมเร็วจัง อ๋อ ก็เพราะพี่เขาเป็นคนที่ตามตื้อไม่เลิกจนน่ารำคาญยังไงล่ะคะ คนแบบนี้จะเสียเวลาไปคุยด้วยเยอะๆทำไม
ฉันเคยคิดว่าพี่ก้าวเป็นคนยิ้มง่ายและเอาใจเก่ง
ดังนั้นน้องกี้อย่าไปสนใจเลยนะคะ เราไปเดินเที่ยวดีกว่าค่ะ
วันนี้เหมือนฉันได้เห็นพี่ก้าวในอีกมุมหนึ่งจากมาก่อน
จริงสิ เมื่อกี้เราบ่นว่าร้อนนี่นะ เดี๋ยวเราไปนั่งชิลๆกันดีไหมคะ ร้านนั้นพวกเครื่องเคียงกับเมนูอื่นๆเขาอร่อยมากเลยนะ รีบไปเร็ว เดี๋ยวคนเต็ม รอด้วย
ฉันลองหันหลังกลับไปมองที่ที่พี่ก้าวคุยกับผู้หญิงคนนั้น พี่ก้าวคนนี้ที่ฉันคิดว่ารู้จักมากขึ้นแล้ว กลับกลายเป็นว่า เหมือนไม่ได้รู้จักพี่เขาสักนิดเลย
เราเคยเจอกันที่ร้านที่พี่ร้องเพลงอยู่ครั้งหนึ่ง พี่เลยคิดว่าน้องกี้ก็ไม่น่าจะไม่ชอบร้านที่มีดนตรีสดอะไรแบบนี้นะ
ก็ใช่แหละ กี้ไม่ได้ไม่ชอบร้านแบบนี้ กี้ชอบดนตรีสดค่ะ แต่ต้องเป็นวงที่เล่นดี ภาพเมื่อกี้ยังติดตาไม่หายเลยฮะ
อ๋อ เหมือนว่าวงจะเตรียมเล่นแล้วนะ แต่บอกไว้ก่อนเลยถ้าเรื่องนักร้องแล้วก็พี่ร้องดีกว่าอยู่แล้ว
หลงตัวเองเป็นบ้าเลย
เป็นยังไงบ้างคะ คราวนี้กี้พูดจริงนะ คนนี้ร้องเพลงสู้พี่ไม่ได้เลยสักนิด พี่เก่งจริงๆนะ ปกติกี้ไม่ค่อยชมใครหรอก พอมาฟังแบบนี้กี้อยากให้พี่ร้องเพลงมากกว่าตั้งเยอะ
โอ้
ชอบพี่ตอนร้องเพลงเหรอคะ
ก็ชอบ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังแทนตอนนี้เลยดีไหมคะ